คล้ายๆก็ได้โอเคแล้วแต่ทุกคนสบายใจ
น้องๆที่ยังอยู่ยังมีคำถามอีกไหมคะ
ใช
หรือพี่อ่านคำถามใครข้ามไปถามมาอีกได้นะคะ
่ อ่าตอนนี้พี่พลยังอยู่นะทุกคนถามมาได้นะครับเดี๋ยวพี่จะอยู่นะครับ
สรุปถึงเที่ยงคืนจริงนะเนี่ย
อีกที่
<laughs>
ไม่มีค่ะไม่อยากให้จบค่ะโอ้ไม่ได้นะครับ น้อง
next time ไงเราอาจจะมีค่ายแบบครั้งที่สามก็ได้น้องก็มาอีก
ๆอ่าใช่
แต่จะได้เจอพวกพี่หรือเปล่านั้นก็อีกเรื่อง
พี่รัฐน่ารักจังค่ะ อยากขอไอจีพี่ทันตาค่ะ เดี๋ยวพี่เกตนะคะอ๋ออ๋อหมายถึงพี่ทันตาเองใช่ไหมฮะ อันนี้แล้วแต่คุณพี่เขานะครับน้องๆเดี๋ยวฝากติดตามเดนไดอารี่ของพี่เกตด้วยนะครับน้องๆแล้วก็เพจ
หืม
ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ไม่มีอะไรค่ะ
ของพี่รหัส
อ๋อ อ่าที่พี่
<chuckles>
ที่พี่เกตส่งไปนะฮะน้อง
นั้น ของพี่ๆครับ อย่าลืมไปดูนะน้อง
จะปิดไมค์ อืม
ติดตามเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอ ติดตามนะครับเพราะว่าขนาดพี่อยู่มหิดลแล้วเองนะครับพี่ยังดูแบบ ห้าสิบเฟกตลอดนะครับมันได้รู้ของคณะอื่นเยอะๆนะฮะ อยากให้พี่ๆเปิดติวจังครับ
อย่าหาทำพี่ยังเอาตัวไม่รอดเลย
ครับ เลยครับ
ช่วงนี้พวกพี่ยังต้องฟาดฟันกับออร์แกนิกกันอยู่นะคะ
ใช
ใช่ครับ
่
หมุนงงครับในคำนี้ซึมมากครับ
จะ final แล้วนะทุกคน <laughs> ช่วงปิดเทอมได้ครับ
คนละวิชาครับ พี่ว่าคะแนนกสอบปีนี้จะฝืดไหมครับ พี่ไปอ่านมาของบางคนเขาก็บอกว่าฝืดนะปีนี้พี่เกตว่าไงฮะ
โอ้โห รู้จักพี่ Get on Demand ไหมเขาเคยพยายามแบบอะไรเห็นเขาทำ
อ่า
ใช้อะไรนะ Data Science อะไรของเขาอ่ะอันนั้นก็พี่ว่าก็น่าจะเชื่อได้นะเดี๋ยวรอเขาประกาศที่เห็นเขาพูด
อืมอืม
อืม
อยู่แล้วก็ คือแนวโน้มมันเปลี่ยนอ่ะเพราะปีนี้หลักสูตรเปลี่ยนด้วยใช่ปีนี้หลักสูตรเปลี่ยน
ใช่ก็พอเดี๋ยวช่วงใกล้ๆที่จะเลือกอันดับเมื่อไหร่เดี๋ยวก็มีแบบคนนู้นคนนี้มาบอกคะแนนว่าคณะนี้จะประมาณเท่านี้สูงสุดต่ำสุดอะไรอย่างนี้น้องก็ดูข้อมูลจากหลายๆที่เทียบกัน ดีกว่าจะได้ไม่หลุดเนาะ
เพราะช่วงนั้นใน ตามโซเชียลที่เราเปิดก็จะแบบโอ้โหคะแนนหมดเลย
จิตตก แบบจิตตกนิดนึงอยู่เหมือนกันค่ะแบบลาสอบเสร็จอย่างนี้ออกมาปุ๊บเฮ้ยข้อนี้มีพอออกจากห้องสอบเสร็จปุ๊บก็มีเฉลยออกมาเลยเราแบบอื้อหือ ก็มีจิตตกบ้างแบบออกจากห้องสอบเสร็จก็อุ้ยข้อนี้ไม่ตรงข้อนี้ไม่ตรงค่ะ
เออ
เฮ้ยแต่อยากจะบอกว่าอย่าอย่าเชื่อแบบเฉลยมากนะเพราะว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ผิดเหมือนกันอย่างปีที่แล้ว
อืม
แกดไทยอ่ะมีติวเตอร์คนหนึ่งเขาเฉลยออกมาซึ่งคือมันก็เป็นข้อถกเถียงกันมันก็จะมีอยู่สองฝั่งประมาณนี้เนาะก็คือติวเตอร์เขาก็เฉลยมา เฉลยมานั่นแหละเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็สพทเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกสสทศดีเนาะเขาก็เฉลยอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆอย่าแบบว่าอย่าเพิ่งจิตตกนะเพราะว่าแบบเวลาตอนสอบอะเนาะสอบเสร็จมันจะมีคนเฉลยออกมาเลยอะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเครียดมากเนาะรอรอดูคะแนนจริงๆดีกว่า
ใช่แล้วครับพี่ยังพี่คิดยังไงที่แคทหกครับ ก็
หกหกนี่ปีไหนนะคะ
สำหรับ หกตอนนี้เราหกสามเนาะก็สามปีต่อไปเลย
ปีนี้หกสี่
หกสี่ ก็
อีกสองปีจะเป็นยังไง
น้องแป้งจากที่รอบที่แล้วนะฮะที่พี่ได้แบบเข้ามาเป็นพิธีกรคุยกับพี่กองผู้จัดการระบบ ที แค นะครับรู้สึกว่าจากที่พี่อ้างอิงจากพี่กองผู้จัดการระบบ ที แค พูดนะครับ <laughs> ได้ปะก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็จัดการระบบ ที แค ให้เสถียรมากขึ้นนะครับในข้อสอบสามัญก็รู้สึกว่าใช้ของสสวทในการสอบนะครับแล้วก็รุ่นต่อไปรู้สึกว่าจะแบบไม่มีแพทแยกเหมือนรุ่นพี่ๆแล้วนะครับที่แบบแพทหนึ่งแพทสองอะไรเงี้ยนะฮะก็จะแบบมีแพทเดียวที่แบบสอบความหนักอะไรอย่างนี้นะครับน้องๆก็อาจจะแบบเสถียรมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็โอเน็ตก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับก็อันนี้ก็รอดูรุ่นต่อๆไปดีกว่าครับว่าแบบออกมาจะเสถียรแค่ไหนนะครับ พี่ๆคิดว่าไงบ้างครับต่อๆไป
อืมไม่ทราบค่ะแต่ว่าปีพี่นี่แบบสุดยอดมากเลยค่ะน้อง ยิ่งพูดก็ยิ่งแค้น ตรวจผิดทุกข้อสอบ คำข้อสอบก็ยังผิดอีก
ประกาศคะแนน
ประกาศก็ประกาศผิดประกาศคณะก็ยังประกาศผิดอีกนะคะ
เราก็มีแบบว่าประกาศแล้วแล้วก็ปิดระบบใหม่แล้วรอแล้วรอแล้วรอประกาศอีกรอบแล้วคือแบบ what
ใช่ อยากจะบอกว่าเราคือคนที่เปิดทันตอนนั้นด้วย
ใช่เราก็เปิดทัน
แล้วเราคือแบบเราดีใจไปแล้วอ่ะแบบ
จริงเราก็เปิดทันแล้วอยู่ๆระบบก็ปิดแล้วบอกว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงก็แบบอ้าวเวนอุ้ย
<laughs> ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ
คือพอถึงออกมาแล้วแบบเราได้อันเดิมกับที่เราเห็นตอนเมื่อเช้าแต่เราก็แบบ ความรู้สึกเราก็ไม่ได้ดีใจเท่าเมื่อเช้าแล้วอ่ะแบบ ก็เสียอารมณ์อยู่นิดนึง
บางทีสสอาจจะอยากให้แบบพวกเราได้ค้นพบแบบความตื่นเต้นที่แท้จริงนะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เป็นกว่าประกาศอีก ประกาศแบบหยอกหยอก ประกาศแป๊บเดียวแล้วก็หายไป
ครับน้องๆตอนนี้พี่ไม่แน่ใจน้องๆหลับอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ห้าสิบ
เฮ้ยถ้าน้องๆหลับเราก็จะได้ไปแล้วไง ยอด
เฮ้ยปล่อย
พี่พี่ปิดเทอมกันวันไหนครับ พี่มีวันไหนครับ
พี่เมย์น่าจะปิดเอ่อน่าจะปิดคณะหลังสุดเลยก็คือน่าจะหกมิถุนามั้งถ้าจำไม่ผิดอืม
อืมอืมอืม
นานอยู่เหมือนกัน
ของมหิดลก็ประมาณยี่สิบกว่าๆเนาะถ้าแบบตามหลักการใช่ปะก็
กลางเดือน กลางเดือนพฤษภา
รีบห้องกันได้เลยนะครับเด็กๆคนนี้ไม่มีอะไรถาม พี่ๆมีที่เรียนพี่ๆมีเรียนพิเศษเพิ่มไหมครับอยู่มหาลัย
หมายถึงแบบเข้ามามหาลัยแล้วยังมีเรียนพิเศษเพิ่มไหมอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้ว
เรียนในห้องก็ไม่ไหวแล้วค่ะน้อง พี่ไม่ส่วนตัวพี่ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่มีเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ก็
ดูคลิปเคมีวนๆนะครับก็
ก็ไม่มี
อืม
เรียกว่าเรียนพิเศษในคณะได้หรือเปล่า
ใช่เขาก็มีในคณะจริงๆในคณะพอเข้าไปแล้วในมหาลัยก็จะมีระบบติวระบบเรียนพิเศษของมหาลัย
อืม
จริงๆมีแบบเยอะมากเลยแบบ e-learning หรืออะไรที่เป็นแบบ ที่เขาเปิดให้นักศึกษาใช้รหัสของลายเส้นมหาลัยเข้าไปเรียน มีเยอะมาก ซึ่งแต่ละมหาลัยก็จะแบบแจกให้นักศึกษายิ่งเป็นออนไลน์ด้วยนี่แบบการเรียนพิเศษเองด้วยตัวเองคือเขาแจกแพลตฟอร์มมาเยอะมากแต่เราก็ เรียนบ้าง <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่แตะเลยก็มีบ้างเข้าไป บ้างใช่
มันมีโพยไม่ใช่โพยมีข้อสอบเก่าๆจากรุ่นพี่เขาก็คอยเก็บไปให้เราเนาะแล้วก็ไปอ่านอะไรทำนองนั้นช่วงใกล้สอบ พี่พี่มีโพยแนวข้อสอบไหมครับตอนสอบในมอแต่ละรอบ
มีนะพอยแนวข้อสอบถ้านับว่าเป็นแนวข้อสอบมีพอรุ่นพี่ รุ่นพี่พวกเราก็จะแบบ ในแต่ละมอเขาก็จะบางทีเขาก็เตรียมข้อสอบเก่าไว้จดจดออกมาแล้วก็ ตั้งเป็นฝ่ายวิชาการเสิร์ฟรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีชุด support น้อง
อืม แต่แต่โพยนี่อืม
โอ้ย อย่าเลย
อืมอืม
ไม่ใช้ดีกว่า
ของพี่เมย์ล่ะครับนิติมีโปรยไหมฮะ
อ๋อ นิติก็คืออย่าเรียกว่าโพยพอเราสอบข้อสอบเสร็จใช่ไหมข้อสอบที่เราสอบเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นน่ะเขาก็จะเอาข้อสอบที่เขาออกเนี่ยแหละที่เราให้เราสอบอ่ะคือออกมาเลยคือเราสามารถไปค้นได้ทุกปีเลย ใช่ไม่ว่าจะเป็นกลางภาคปลายภาคคือเขามีให้เราดูแถมมีธงคำตอบให้เราด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วมันดูเป็นแนวได้นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ เวลาเขาสอบจริงๆอะคือเขาจะพลิกไปแบบข้อกฎหมายไหนก็ได้จะเข้ามาตราอะไรก็ได้อยู่แล้วอะอืมเพราะฉะนั้นการมีโพยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราอยู่ดีตอนเข้าห้องสอบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านเองด้วยอืมเพราะว่าอีกอย่างมันก็เป็นการ อย่างเทอมนี้ก็สอบ final ล้วนเนาะ ห้าข้อร้อยคะแนนทีเดียวจบก็คือถ้าผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็เรียนใหม่ แค่นั้นเอง
พี่นาล่ะครับก็พี่นะคะก็เหมือนของท่านตัดเลยนะครับจะมีฝ่ายวิชาการนะแต่ว่ารามาจะเชื่อมกับศิริราชนะครับจะแบบใช้ร่วมกันเลยแบบรามาไปเข้าดูศิริราชได้ศิริราชเข้าดูรามาได้อะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ร่วมกันแต่ละวิชาแล้วก็ข้อสอบอะครับก็จะออกในแนวเดิมแบบประมาณเดิมจากรุ่นพี่นะครับเพราะว่าพี่เขาก็แบบ อ่าสอบแล้วก็จำออกมาแล้วก็เขียนคำตอบอะไรเงี้ยครับ ใช่ก็คล้ายๆกัน
แต่ปีนี้รู้สึกไม่เหมือนไม่ไม่ค่อยคล้ายเลยเลย
อืม
<laughs> ปีนี้ข้อสอบเก่าเหมือนไม่ค่อยช่วยเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะผ่านออร์แกนิกไปได้ค่ะ
เป็น เย้
<coughs>
เดี๋ยวนะน้องสี่สิบสองคนครับ เออน้องไม่ง่วงเหรอครับ
<laughs>
นั่นสิคะ
พี่พี่ง่วงแล้วเหรอคะ
ก็
<laughs> ปกติไม่ได้นอนเร็วสี่ทุ่มหรอกเอาจริง
ไม่ง่วงค่ะ
เดี๋ยวน้องมีคำถามก็รีบถามนะพี่จะไปนอนแล้วฮะ
อยากได้กำลังใจ
อยากได้กำลังใจในช่วงโควิดครับ
พี่ก็อยากได้เหมือนกันครับ
<laughs>
<laughs> อยากได้กำลังใจในการเรียน
จริงๆแล้วพี่อยากได้ รับน้องก็ไม่ไม่เหลือเลยครับ
ใช่ครับ
กำลังใจก็ ประเด็นสำคัญคือมันอยู่บ้านนี่แหละครับ เพราะว่าเราไม่ได้เราออกไปเปลี่ยนบรรยากาศไม่ได้ บางครั้ง กำลังใจที่ดีก็ บางครั้งบอกว่าสู้ๆมันก็แบบทุกคนพูดเหมือนกันเลย แต่พี่ว่ากำลังใจบางครั้ง ถ้าเราบิวด้วยตัวเองอะที่บอกว่าตั้งตั้งตั้งเป้าหมายให้มันแบบสำคัญอะบางทีเราแค่แบบหยุดพักแป๊บหนึ่งอะ บางทีเราเราเห็นเป้าหมายมาก่อนอะเราก็จะกำลังใจมันก็กลับมาแล้ว หรือสำคัญสุดก็พ่อแม่นี่แหละแบบ big support เลยอะพ่อแม่ก็ อันนี้ก็กำลังใจที่แบบดีมาก
ใช่แล้วครับ สู้ๆนะครับพี่ๆ
เอ๊ะเราเราไม่ได้แบบว่าต้องให้กำลังใจน้องเหรอ <laughs> หรือว่าไง
อ๋อไม่
อ๋อ
คือคือตอนนี้เหมือนน้องให้กำลังใจเราแล้วอะ
อ๋อสู้ๆน้อง สู้ๆ ให้มันจบที่รุ่นละอ๋อไม่หมาย
เอ้ย
ไม่
ให้มันหมายถึงว่าให้การสอบมันจบที่ รุ่นเราเลยเราจะได้ไม่ไปเสียเวลาไงหรือสมมุติถ้ามันเสียเวลาไปแล้วเราต้องพยายามพลิกตัวเองกลับมาให้ได้ หรือไม่เรา สมมุติเรายังไม่สอบแล้ววันนั้นเราหมดไฟอะ มันไม่ขึ้นมันไม่สำคัญว่าน้องจะวิ่งได้อ่านหนังสือได้นานขนาดนั้นมันสำคัญแค่ว่าน้องอ่ะ หลังจากที่น้องหมดไฟน้องเติมไฟได้เร็วขนาดไหนอะเอออันนี้อันนี้พี่ว่ามันคือกำลังใจที่ดีมากน้องต้อง
อืม
กลับตัวมาให้ได้นั่นแหละ
สุดยอดเลยค่ะพี่เคส
เปรียบไปอีกหนึ่งครับ
<chuckles>
เออแต่แบบอยากอยากจะเสริมนิดนึงตรงเรื่องที่แบบว่าสำหรับบางคนน่ะที่สมมติว่าเราพลาดไปแล้ว ปีนี้คือก็อย่าคิดว่าแบบเฮ้ยเราไม่เก่งหรือว่าอะไรเงี้ยคือเราเอาข้อที่เราคิดว่าเราพลาดอะไรที่ปีนี้เราทำแล้วแบบ มันทำให้เราไปไม่ถึงจุดที่เราหวังอะคือเอากลับมาแก้ไข แล้วเราก็สอบใหม่ปีหน้าก็ได้ คือเข้าใจไหมคือบางคนอะคือเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยการที่เราแบบต้องซิ่วหรือว่าแบบไม่ได้คณะที่เราหวังอะมันทำให้แบบบั่นทอนกำลังใจของตัวเองอะ ใช่เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องเนี้ยสำคัญนะคือถ้าสมมติว่ามันพลาดไปแล้วก็ให้มันพลาดไปถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตแล้วก็อยากจะให้แบบเดินหน้าต่อไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือ คือเหมือนกับแบบคือทุกอย่างอ่ะมันก็จะอยู่กับตัวเราถ้าเราไม่สู้ความล้มเหลวข้างหน้าในชีวิตของเรามันก็จะอยู่กับตัวเราเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าเราสู้ความสำเร็จที่มันรออยู่ข้างหน้ามันก็จะเกิดอยู่กับตัวเราเพราะฉะนั้นก็อย่าคิดว่าแบบเออก็คือพยายามแบบอย่าหมดกำลังใจอ่ะพยายามทำให้ดีที่สุด
อืมเห็นด้วยกับพี่เมย์ครับเพราะว่าตอนมปลายเราไม่ได้แบบสัมผัสในแบบอะไรขนาดนี้ใช่ป่ะแต่ว่าแบบตอนที่เราแบบเราเข้ามาในมหาลัยนะครับแบบในคณะอย่างเช่นคณะแพทย์คณะทันตะหรือคณะอื่นนะครับเราจะแบบคุ้นชินกับเพื่อนๆที่ซิ่วมานะครับบางครั้งแบบบางคนซิ่วมานานมากแล้วก็แบบไม่ใช่จำนวนน้อยๆแบบบางครั้งแบบมันเยอะมากจนแบบเราแบบเรียกไม่ถูกอะไรเงี้ย
ยังเซอร์ไพรส์กับเขาอยู่เลยว่าเขาผ่านมันมาได้ไงบางครั้ง
ซึ่ง ใช่
อืม
เด็ก
ซึ่งแบบพี่คิดว่าคุ้มนะ
ยิบ
ถ้าเกิดเราจะเดินทางเพราะว่าแบบมันเป็น ถ้าเราได้ไปทำงานไปมันเป็นแบบแค่เรื่องอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆเพราะว่าเราต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตเลย อืม
อย่างที่พี่เกดพูดไว้ตอนแรกค่ะแบบมีคนเรียนจบจากคณะอื่นมาแล้วแล้วก็มาเรียนต่อก็มีนะคะ
ใช่อันนี้อันนี้อยากจะอัปเดตให้นิดนึงว่าอย่างรุ่นพี่เนี่ยคนซิ่วพี่ว่าเกือบครึ่งอ่ะเกือบ เกินเกินครึ่งอ่ะเยอะมากพอมารู้อีกทีคือเป็นเด็กซิ่วทั้งนั้นเลยดังนั้นสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองต้องซิ่วหรือแบบเครียดเพราะว่าต้องกลัวซิ่วอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเราทำเต็มที่แล้วสมมติถ้ามันยังไม่ได้เป้าหมายแล้วเราบอกกับตัวเองว่าเราให้เวลากับตัวเองว่าลองขอลองอีกครั้งเพื่อเป้าหมายดังนั้นน้องไม่ใช่คนแปลกเลยเพราะว่าในคณะเนี่ยคนซิ่ว
อืม
เพียบโดยโดยเฉพาะสายแพทย์ขอย้ำเลยว่าสายแพทย์คือซิ่วเยอะมากบางทีสองสามปีก็มี เรียนไปแล้วสองปีกลับมาซิ่วก็เยอะเหมือนกันใช่
ใช่แล้ว
เราก็ซิ่วเยอะ
สู้ๆนะครับน้องๆ เพราะว่าบางครั้งไม่ว่าเราจะเป็นอะไรเนี่ยแบบเราอยากเป็นกับเราเกิดมาเป็นแบบมันมีแค่เส้นบางๆกั้นอยู่นะนะครับ เต็มที่นะครับทุกคน อ่าพี่คะคะแนนโอเน็ตปีหกสี่มหกยังต้องสอบอยู่ไหมคะ
เชียบ
อันนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดใครจะไปสอบวัดความรู้อะครับ เรายังสอบได้ ไปสอบวัดความรู้ตัวเองได้ แต่ว่าใครไม่สอบก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ตอนรุ่นน้องอะแบบเขาจะไม่ใช้โอเน็ตในการคิดคำนวณแล้วครับ อืม
อืม
พี่พี่คิดว่าเขาตัดตัดโอเน็ตไปนี้แบบคิดเห็นยังไงกับการตัดโอเน็ตไปบ้างครับดีหรือไม่ดียังไงบ้างอะ
จริงๆคือเรารู้สึกว่าโอเน็ตอะคือมันเหมือนเป็นแค่บททดสอบหนึ่งที่เป็นการวัดระดับระดับชาติอะเข้าใจไหมเออเรารู้สึกว่ามันก็ คือยังไงอะคือมันไม่ต้องมีก็ได้ป่ะคือเอาจริงๆแล้วเหมือนโอเน็ตอะมันแค่เอาไปประกอบในใบจบเราใช่ไหมเกรดอะ อืมกับตอนที่รอบสี่แค่นั้นเองแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็คือแค่น่าจะยี่สิบไหมอะถ้าจำไม่ผิดยี่สิบหรือสามสิบนี่แหละ น่าจะมาก็คือไม่ได้เยอะอะเรารู้สึกว่าตัดไปก็ดีเพราะว่าจะได้แบบเอาเอาเวลาไปอ่านในสิ่งที่แบบควรจะเน้น มากกว่ากับเสียเวลาวิชาแบบโอเน็ตเนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆบ้างน่ารู้สึกว่า อย่างเราก็เคยผ่านชีวิตมหกกันมาเนาะคือแบบแทบจะไม่มีแบบน้อยคนมากที่จะเน้นไปที่โอเน็ต
อืม
เข้าใจไหมคืออย่างเนี้ยก็คือแบบ <laughs> คือผมก็จะไม่ไปรอบสี่อยู่แล้วอะฮะเพราะฉะนั้นโอเน็ตก็คือทำให้มันผ่านๆไปอย่างเงี้ยอืม ใช่แต่ว่าเอาจริงๆก็ <laughs> ถ้าถ้ามันต้องสอบจริงๆก็พยายามทำให้ดีนั่นแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็จะมีผลต่อคะแนนเราเผื่อเผื่อไว้เออ ใช่
ถ้าต้องสอบก็ทำให้เต็มที่นะคะถึงจะไม่ใช้ก็ เผื่อๆเอาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ดีกว่า save save ตัวเองเนาะ อืม พี่นัทจะปิดห้องตอนกี่โมงคะเนี่ย
พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพี่พลอย <laughs> คือตอนนี้ไม่ใช่ host ครับยอมรับตรงๆ <laughs> เนอะ เปิดตลอดครับโอเคครับอันนี้คือเข้าออกได้ตลอดใช่ไหมครับ
ว้าว
ตลอด
<laughs>
เอามาม่าสักกระป๋องไหมครับ ครับนั่งคนละคนละถ้วยละร้อนยาว
อืม
น้องคนไหนง่วงก็พักผ่อนนะครับ ก็
พักผ่อนครับ
เดี๋ยวนี้ปิดเทอมอยู่ใช่ไหมก็